ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้นั้น ก็น่าจะได้ดูเรื่อง Hazbin Hotel ซีซั่นที่ 2 กันไปแล้ว โดยในซีซั่นที่ 2 ชาลีเธอก็พยายามพิสูจน์ให้กับชาวนรกให้ได้เห็นว่าการไถ่บาปนั้นเป็นไปได้ แต่ถ้าพวกคุณคิดว่าเรื่อง Hazbin Hotel นั้นคือเรื่องเกี่ยวกับการให้โอกาสกับทุกคนและทุกคนนั้นสามารถไถ่บาปได้ คุณอาจจะคิดผิดตั้งแต่ต้น เพราะในนรกแห่งนี้นั้นการไถ่บาปมันไม่ใช่แค่สิทธิ์หรือรางวัล แต่มันคือการคัดเลือก และอาจจะมีดวงวิญญาณไม่กี่ดวงเท่านั้นที่สามารถผ่านการคัดเลือกครั้งนี้ไปได้ และในวันนี้ผมก็จะพาพวกคุณไปดูกันว่า ใครกันแน่ในเรื่อง Hazbin Hotel ที่ยังมีโอกาสไถ่บาปได้จริง ๆ สิ่งแรกที่เราจะต้องเข้าใจกันก่อนนั่นก็คือ การไถ่บาปใน Hazbin Hotel นั้นไม่ได้ตัดสินกันว่าคุณเลวแค่ไหน แต่มันคือการตัดสินว่าคุณนั้นยอมรับกับความผิดตัวเองหรือไม่ ใครก็ตามที่ยังโทษคนอื่น โทษตัวเอง โทษชะตากรรม หรือยังภูมิใจกับบาปที่ตัวเองก่อไว้ ก็จะไม่ได้มีทางถูกเลือกให้ได้ไถ่บาปอย่างแน่นอน เพราะการไถ่บาปนั้นอาจไม่ใช่แค่คุณนั้นต้องเป็นคนดี แต่มันคือบทลงโทษของคนที่กล้ามองตัวเองแบบตรงๆ และยอมรับว่าที่ผ่านมานั้นตัวเองคือต้นเหตุของทุกอย่างในความผิด อย่างเช่นตัวอย่างในซีรีส์ที่ชาลีนั้นคะยั้นคะยอให้แองเจิลดัสนั้นพยายามไถ่บาปให้ได้ แต่สุดท้ายมันก็ไม่สำเร็จ ก็เพราะว่าถึงแม้แองเจิลเขาพยายามจะทำความดีตามที่ชาลีบอก แต่ในใจลึกๆของแองเจิลแล้วเขาก็ยังมีความรู้สึกผิดต่อบาปที่เขาทำอยู่ ซึ่งมันก็คือโอกาสที่เจ็บปวดของแองเจิล โดยที่ถึงแม้เขาจะไม่เคยแกล้งทำเป็นคนดีก็ตาม ยกเว้นตอนที่ชาลีบังคับให้เขาทำ แองเจิลเขารู้ตัวเองดีว่าตัวเองนั้นเป็นคนเลว และเขาก็เกลียดตัวเองมากกว่าใครที่เขาจะเกลียดได้ และถึงแม้เขาจะหัวเราะและมีแสดงท่าทีลามกออกมาต่อคนอื่น ซึ่งมันก็คือเกราะที่ไว้ปิดบังบาดแผลทั้งหมดของเขา คนประเภทแบบแองเจิลดัสนั้นไม่ได้ต้องการให้ใครให้อภัยเขา แต่ต้องการให้ตัวเองอภัยตัวเองมากกว่า และในนรกวิญญาณแบบนี้คือวิญญาณที่มีโอกาส เพราะการไถ่บาปของแองเจิลดัสนั้นอาจจะไม่สวยงามไม่อบอุ่น แล้วก็ไม่ค่อยประนีประนอมเท่าไหร่ แต่มันจะเป็นการบังคับให้เขานั้นเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาหนีมาตลอดมาทั้งชีวิต แล้วเมื่อพูดถึงแองเจิลดัสเราก็ขาดคนคนนี้ไปไม่ได้อย่างฮัส ฮัสนั้นคือดวงวิญญาณที่นรกนั้นจับตามองแบบเงียบๆ ฮัสเขาเป็นคนรู้ตัวเองดีว่าเขาไม่ต้องการความสงสาร ไม่ต้องการการแก้ตัว และไม่พยายามทำให้ตัวเองดีขึ้น เขารู้ตัวเองดีว่าตัวเองนั้นเน่าเฟะขนาดไหนและรู้ว่าพังเพราะอะไร นรกนั้นจะไม่สนใจคนที่ทำบาปและร้องไห้เสียงดัง แต่นรกสนใจคนที่ยอมรับผลกระทบของการกระทำของตัวเองโดยไม่โวยวาย และฮัสคือแบบนั้นทำตัวเงียบไม่สนใจอะไรทำตัวพังๆไปวันๆ แต่ในความจริงแล้วเขาซื่อสัตย์และก็ตรงไปตรงมา ซึ่งนั่นก็ทำให้เขานั้นก็ยังมีโอกาสอยู่ในรายชื่อของผู้ที่มีการไถ่บาป และไหนๆแล้วเราก็มาพูดถึงชาวนรกคนเดียวที่สามารถไถ่บาปได้กันดีกว่า โดยเซอร์เพนทิสนั้นเป็นตัวละครที่หลายคนมองข้าม เขาล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถูกเขาล้อเยาะ และไม่เคยประสบความสำเร็จแบบจริงๆจังๆสักครั้ง แต่สิ่งที่เขามีนั่นก็คือความพยายาม เขาพยายามที่จะทำให้ตัวเองนั้นดีกว่าเดิม และได้รับการยอมรับ และเขาไม่เคยหยุดพยายามแม้จะล้มเหลวกี่ครั้งก็ตาม โดยโลกของ Hazbin Hotel นั้นการพยายามซ้ำๆคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง และนั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เซอร์เพนเทสนั้นเขาสามารถไถ่บาปและไปอยู่สวรรค์ได้ และก่อนที่คลิปนี้จะจบนั้นผมขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งราย โดยที่รายนี้นั้นก็จะมีโอกาสที่ค่อนข้างต่ำอย่างมากๆที่เขานั้นจะได้ไถ่บาป หรือที่จริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้สนการไถ่บาปเลยด้วยซ้ำ Alastor คือดวงวิญญาณที่แทบจะไม่มีโอกาสเลย ไม่ใช่แค่เขานั้นเลวเกินไป แต่เพราะเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองทำผิด เขาสนุกสนานกับอำนาจ ภูมิใจในสิ่งที่เขาทำ และเขาก็ไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเอง นรกนั้นไม่กลัวคนเลว แต่นรกกลัวคนที่ไม่คิดว่าตัวเองเลว และนั่นคือเหตุผลที่ Alastor จะไม่มีวันถูกเลือกให้ถูกไถ่บาป และดูเหมือนว่าเขานั้นก็ไม่ต้องการไถ่บาปตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ เพราะเขาต้องการแค่ความสนุกอย่างเดียวเฉยๆ Hazbin Hotel นั้นไม่ได้ตั้งคำถามว่าใครนั้นได้รับโอกาส แต่มันถามว่าใครกันนั้นที่กล้ายอมรับกับตัวเอง โดยไม่มีข้อกังขา และถ้าคุณยังฟังเรื่องนี้จนจบ นรกนั้นก็อาจจะจับตามองคุณอยู่ก็ได้ และก่อนจากกันไป ผมก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมหายไปนาน วันนี้ไม่ค่อยว่าง แต่ถ้าอยากดูคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ว่าอยากให้ผมทำเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมมาทำให้ และผมก็อาจจะลงคลิปเกมเป็นบางครั้ง เพื่อไม่ให้ช่องมันเงียบๆไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ yeah.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone.